รายการพบสถาปนิกนะฮะผมวิชัย จิตต์เสรี เรายังมาอยู่ในซีรีส์ของวัสดุก่อสร้างใหม่ๆนะทันสมัยแล้วก็รูปลักษณ์ใหม่นวัตกรรมใหม่นะฮะตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับที่ท่านสามารถที่จะมา ปรับปรุงหรือสร้างบ้านใหม่เลยก็ได้นะฮะอยู่ในโซนที่น้ำท่วม บ่อยๆหรือมีโอกาสที่จะท่วมหรือจะรื้อหลังคาเก่าแล้วก็ทำหลังคาใหม่ได้นะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นหลังคาเหล็กนะฮะแต่เหล็กแบบ ลอนกว้างมากนะฮะเป็นสมัยเขาเรียก สไตล์นอร์ดิกนะฮะตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็มันไม่เหมือนลอนเหล็กธรรมดาที่มันทีๆนะฮะและตัวนี้เนี่ยมันมี ลักษณะเป็นแซนด์วิชนะฮะตัวนี้มันจะเป็นเหล็กอยู่ด้านหน้าเหล็กตัวนี้เนี่ยจะมีความหนา 0.45 นะฮะถึง 0.67 มิล นะฮะแล้วก็เป็นเหล็ก กอวาลุ่มนะฮะเคลือบกันสนิมด้วยอลูซิงค์ AZ 200 ตัวนี้รับประกัน 30 ปีเหล็กตัวหน้าเนี่ยนะฮะจะมีความหนาแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นโฟมหนา 3 นิ้วโฟมตัวนี้เนี่ย EPS โฟมนะฮะตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้จะกันเสียงเวลาฝนตกจะไม่ดังถึงข้างล่างแล้วก็กันความร้อน ทำให้ท่านประหยัดแอร์นะฮะเวลาใช้ข้างล่างจะเย็นนะส่วนด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นเหล็กนะฮะเหล็กตัวนี้เนี่ยก็จะมากันเป็นแซนด์วิชเลยเหล็กตัวนี้จะเป็นแทนฝ้า นะฮะเป็นเหล็กชุบสี นะฮะตัวนี้ก็มาเสร็จเลยท่านไม่ต้องทำฝ้าแล้วนะฮะตัวนี้จะสวยเรียบร้อยเลย นะฮะแล้วก็เนื่องจากลอนมันกว้างนะฮะประมาณ60 เซน นะฮะงั้นตัวนี้เนี่ยมันจะยาว12 เมตร ท่านสามารถที่จะยกมาวางได้เลยนะฮะ ไม่มีรอยต่อ และระบบการติดตั้งใช้ระบบคลิกล็อกตัวผู้ตัวเมียจะล็อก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 ไม่มีสกรูเพราะสกรูเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้น้ำรั่วเข้ามาในบ้านได้ นะฮะ ในเมื่อไม่มีต้องสกรูแล้วก็คลิปล็อกหมดถึงปัญหาก็ยกออกเปลี่ยนตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ ท่านสามารถป้องกันน้ำได้ 100% นะฮะทั้งฝนทั้งกันน้ำท่วมอะไรก็ตามไม่เข้านะฮะ แล้วก็องศาที่ใช้เนี่ยประมาณ5องศา นะฮะ5องศานี่นิดเดียวนะฮะมากกว่านั้นยิ่งดีนะฮะก็ลักษณะที่องศานี่ก็ประมาณหลังคาเหล็กทั่วๆไปที่ทำโรงงานนะฮะ ถ้าท่านมีปัญหานะเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะในซีรีส์นี้นะฮะเชิญแนะนำเข้ามาหรือเช็คได้นะฮะว่าแต่ละบริษัทเนี่ย ที่สเปคตามที่ผมว่าเนี่ยนะฮะ มีวัสดุอะไรที่มันตอบสนองความต้องการท่านแล้วก็ราคาต้องเทียบกันนะฮะดูว่าเหมาะสมกับงบประมาณท่านหรือเปล่าโปรดติดตามซีรีส์ต่อๆไปได้ครับ